สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม Crazy Korn นะอยู่กับ Final Fantasy 7 Ever Crisis นะครับวันนี้ก็เอาเป็นว่าอันนี้ละกันนะครับบอกอาวุธมากันอีกแล้วนะก็เป็นของ เน่พี่ Matt นะครับ Limit Break ด้วยนะครับผมอาวุธ Limit นะ อันนี้อะไรเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับ ปึ้งนี่เป็น buff นะน่าจะเป็น buff อันนี้อีกอันหนึ่งอ๋อเป็นอาวุธไอ้นี่อะไรนะไออาวุธอีกอันหนึ่งอ่ะ <coughs> ก็นี่ครับ Boost Attack All Attack นะ Boost Online 40 ด้วยนะครับผมแล้วก็ชุดอะไรเข้าไปดูดีกว่า <coughs> นี่เป็นไง อย่างกับนินจาหรือเปล่า นะครับโอเคก็นะฮะปึ๊บปึ๊บ ออนไลน์นะครับสำหรับ ability นะครับแล้วก็ buff debuff นะ อันนี้จะเป็น Hell ออนไลน์ 47 แล้วก็เพิ่ม Boost Attack ด้วยอันนี้ที่ Max นะครับผมดาวเต็มนะ แล้วก็ HP 70% ก็คือเพิ่มทั้ง P Attack แล้วก็ M Defense นะครับ ทำไมต้องเพิ่ม M Defense ทำไมเพิ่มเป็น P Defense ไปวะ ก็ไม่เป็นไรครับมัน Heal ด้วย แล้วก็ buff ด้วยนะครับ แล้วยิ่งมี HP นะใช่ไหม HP มั้ง 70% ขึ้นไปใช่ไหมครับ ก็ เพิ่ม M Defense ด้วยนะครับ ซึ่ง 6 ดาวก็พอนะครับ เพราะว่า APK มัน max ที่ Min to High นะครับ ตั้งแต่ 6 ดาวเลย นะครับ ก็ ใครจะจัดก็จัดไปแล้วก็มีออยนี่ด้วยถือว่าครบเครื่องนะ อลบพวกไอเนี้ย พวกแก้บงแก้ spell อะspell buff แก้ buff ต่างๆนะครับ แบบทั้งทีมนะถือว่าดี นะครับ เพราะว่าดาบอันนี้มัน heal อยู่แล้ว นะฮะอ่ะก็ถือว่าดีไป อยากได้เหมือนกันแหละแต่ว่าเพชรไม่มีแล้ว <laughs> หมดกิจกรรมที่แล้วไปเยอะ <coughs> เอามาดูที่ชุดกันบ้างครับผมก็เป็นชุดอมตะอีกแล้วนะครับผมชุดเกิดใหม่ใช่ไหม นะครับชุดตายแล้วเกิดใช่ไหมนะนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ Dark Dai Mask ก็เพิ่มP Defense M Defense นะครับแล้วก็ Heal 10% นะครับก็ <coughs> support โดยแท้ทรู นะครับเอามายืน ได้เลยถ้าส่วนอันนี้ ถ้ากราดิอุสอะไรเนี่ยนะครับดาบในท่านี้ก็ เอาอะไรเฮ้ยแป๊บนึงเนี่ยแหมเร็วเหลือเกิน <coughs> ออนไลน์เฮิร์นรีคอรี่40%ก็เอาไงก็ได้ก็ได้มาก็ดีครับผม <laughs> นะครับสำหรับไอ้กราดิอุสอันนี้ นะฮะก็ประมาณนี้ นะครับนอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรละ ก็ใครเล่น Matt ก็เปิดไว้ดีกว่านะครับผม นะครับหรือถ้ายังไม่เปิดก็ตามนั้นนะครับแต่ว่าไอ้เจ้าตัวกราดิอุสอันเนี้ยมัน ยังไงก็มีไว้ก็ดีอยู่แล้วนะครับ นะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน ไม่น่าจะมีอะไร นะครับผม หรือจะรออันใหม่ก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ <coughs> เดี๋ยวก็มีอันที่ดีขึ้นดีกว่านี้ขึ้นมานั่นแหละ นะครับ น่าจะประมาณนั้น เฮ้ยอะไรอะ เป็นชุดใช่ไหม ก็เปิดอันนี้น่าจะเอาอันนี้ไปแลกชุดแหละ นะครับก็ ตู้แรกก็ได้1 2ยังไงก็การันตีนะถ้าอัน <coughs> หมายความว่าถ้าเปิดแบบเกลือจัดๆยังไงก็ได้แน่นอนครับ1ดาว นะครับหน้า2อ่ะ หน้า2ก็มีอีก3เล่มให้นะครับก็โอเคอันนี้ก็ลุ้นเอา นะครับนอกนั้นก็จะลุ้นเอา นะครับส่วน EX ก็ไม่น่ามีอะไร ประมาณนี้แล้วกัน เนาะ โอเคครับผมก็ฝากเท่านี้แล้วกันวันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวว่ากันใหม่ ไปละ